สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเออบุคคลที่น่าทึ่งคนหนึ่งนะครับ LeonardoDaVinci
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งจากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเอ่อทำให้เห็นว่าเขาไม่ใช่แค่จิตรกรเอกของโลกอย่างที่เรารู้จักกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเขาเป็นมากกว่านั้นเยอะเลย เป็นทั้งเอ่อวิศวกร นักวิทยาศาสตร์ นักกายวิภาค คือรอบด้านมาก
เหมือนเป็นอัจฉริยะตัวจริงในยุคนั้นเลยนะครับ มีความคิดที่แบบล้ำหน้าไปไกลมาก
ค่ะ ล้ำยุคจริง ๆ ซึ่งเอ่อจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยจากข้อมูลคือชีวิตช่วงแรก ๆ ของเขาเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
อ๋อใช่ใช่เรื่องที่เป็นลูกนอกสมรสใช่ไหมครับ เกิดปี หนึ่งสี่ห้าสอง
ใช่ค่ะ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยการเป็นลูกนอกสมรสก็คือเอ่อแทบจะหมดโอกาสเรื่องการศึกษาในระบบไปเลย
อืม แล้วมันส่งผลยังไงกับเขาบ้างครับ จากข้อมูลที่เรามี
คือข้อมูลมองว่าข้อจำกัดตรงนั้นล่ะค่ะที่อาจจะผลักดันให้เขาหันไปแบบว่า ใช้เวลาสังเกตธรรมชาติรอบตัวอย่างจริงจัง
อ๋อ แทนที่จะเรียนในตำราก็เรียนจากโลกจริงเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาไม่ได้แค่ดูนะคะ แต่ตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เห็น คือหมกมุ่นกับการทำความเข้าใจโลกรอบตัวด้วยตัวเองมาก
แล้วการสังเกตการตั้งคำถามพวกนั้นก็ถูกบันทึกไว้ในเอ่อสมุดโน้ตของเขา
ๆ ค่ะ
ที่เป็นประเด็นดังอีกเรื่องหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ เรื่องสมุดโน้ตนี่ก็น่าสนใจมาก โดยเฉพาะวิธีที่เขาเขียน
ที่เขียนกลับด้านใช่ไหมครับ จากขวาไปซ้ายเหมือนส่องกระจกเลยทำไมเขาถึงเขียนแบบนั้นล่ะครับ มีทฤษฎีอะไรบ้างในเอกสารนี้
ก็มีหลายข้อสันนิษฐานนะคะ แต่ที่ดูเอ่อสมเหตุสมผลสุดจากข้อมูลก็คือ เขาถนัดซ้าย
อ๋อ ถนัดซ้าย
ค่ะ แล้วการเขียนแบบเนี้ยมันช่วยให้หมึกไม่เลอะมือเวลาเขียน ซึ่งหมึกสมัยนั้นมันแห้งช้ากว่าสมัยนี้นะคะ
เข้าใจได้ครับ แต่ที่สำคัญกว่าวิธีเขียนก็คือเออสิ่งที่อยู่ในนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เนื้อหาในสมุดโน้ตเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบว่าโห ล้ำยุคไปหลายร้อยปีจริง
อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่พอจะยกตัวอย่างได้จากข้อมูลนี้
ๆ โอ้เยอะมากค่ะ มีพูดถึงภาพร่างของเอ่อเครื่องร่อน ร่มชูชีพ รถถัง หรือแม้แต่แบบคอนเซปต์เรื่องหุ่นยนต์กลไกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม นี่คือคิดไว้ตั้งแต่ ห้าร้อย ปีก่อนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือกว่าโลกเราจะสร้างของพวกนี้จริง ๆ ได้นี่ก็อีกนานเลย มันสะท้อนวิสัยทัศน์เขามาก ๆ แล้วก็ความสามารถในการเชื่อมโยงศาสตร์ต่าง ๆ ทั้งวิศวกรรม ชีววิทยา ศิลปะ
ครับ แล้วจากนักสังเกต นักประดิษฐ์ เขาเข้าสู่วงการศิลปะจริง ๆ จัง ๆ ได้ยังไงครับ
ก็ช่วงอายุประมาณเอ่อสิบสี่ นะคะ เขาได้ไปฝึกงานกับอันเดรียเดลเวรองกิโอ
อ๋อ ศิลปินดังที่ฟลอเรนซ์
ใช่ค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นอาชีพศิลปินเลย แล้วก็มีเรื่องเล่าว่าฝีมือเขาพัฒนาเร็วมาก
แต่ความสนใจเขาก็ไม่ได้หยุดแค่การวาดรูปสวย ๆ สินะครับ
ไม่หยุดแค่นั้นค่ะ คือความที่เขาอยากวาดภาพคนให้เหมือนจริงที่สุดเนี่ย มันผลักดันให้เขาต้องไปทำความเข้าใจสิ่งที่อยู่ข้างในร่างกายจริง
นั่นก็เลยนำไปสู่การศึกษาเอ่อกายวิภาคศาสตร์อย่างจริงจัง
ๆ ใช่ค่ะ ถึงขั้นลงมือผ่าศพเลยนะคะ เพื่อศึกษาโครงสร้างภายใน
โอ้โหทำจริงเลยเหรอครับ แล้วภาพวาดกายวิภาคของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อมูลบอกว่าแม่นยำจนน่าทึ่งเลยค่ะ พวกภาพโครงสร้างกล้ามเนื้อ หัวใจ หรือแม้แต่เอ่อทารกในครรภ์คือละเอียดมาก แสดงให้เห็นเลยว่าเป็นทั้งนักสังเกตชั้นยอด แล้วก็ศิลปินชั้นครูในคนคนเดียวกัน
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วความสามารถหลากหลายนี้ก็เห็นชัดอีกทีตอนไปทำงานให้ดุกแห่งมิลานใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก
เหมือนเขาไม่ได้เริ่มจากการเสนอตัวเป็นจิตรกรอย่างเดียว
ไม่ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลคือเขาเขียนจดหมายไปหาดุก เสนอตัวเป็นวิศวกรการทหารก่อนเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ บอกว่าเนี่ยสร้างสะพานเคลื่อนที่ได้ออกแบบปืนใหญ่รถหุ้มเกราะได้ สารพัดอย่างแล้วค่อยเอ่อตบท้ายนิดๆว่า แล้วก็วาดรูปได้ด้วยนะ อะไรทำนองนั้น
<laughs> คือขายความสามารถด้านวิศวกรรมก่อนเลย
ใช่ค่ะ แสดงความมั่นใจแล้วก็ความสามารถที่หลากหลายมากๆ ซึ่งสุดท้ายก็ได้ทำงานให้ดุกจริง ๆ ทั้งสองด้านเลยนะคะ ทั้งวิศวกรรมแล้วก็ศิลปะ
ครับผม แล้วผลงานที่ดังที่สุดที่ทุกคนต้องรู้จักอย่างโมนาลิซาล่ะครับ มีข้อมูลอะไรน่าสนใจเกี่ยวกับภาพนี้บ้างไหมครับ
เออเอกสารบอกว่าเขาใช้เวลาวาดนานเหมือนกันนะคะ ประมาณ สี่ ปี
สี่ ปีเลยเหรอครับกับภาพเดียว
ใช่ค่ะ แล้วภาพนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับไปเลย โดยเฉพาะรอยยิ้มที่แบบตีความกันไปต่างๆ นานา
จริงครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับเกี่ยวกับภาพนี้
สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือเขาพกภาพนี้ติดตัวไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ไม่ว่าจะย้ายไปไหนก็ตาม
โห แสดงว่าต้องผูกพันกับภาพนี้มาก ๆ หรือมีความหมายพิเศษจริง
ค่ะ อาจจะมากกว่าแค่ภาพเหมือนธรรมดาทั่วไป มันอาจจะเหมือนเป็นเอ่อผลรวมความคิดประสบการณ์หรือเทคนิคที่เขาสั่งสมมา
ๆ อืม มันเชื่อมโยงกับคำพูดของเขาที่ยกมาในเอกสารได้ไหมครับ ที่ว่าศิลปะไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์มีเพียงแต่ถูกทอดทิ้ง
เป็นไปได้มากเลยค่ะคำพูดนี้สะท้อนทัศนคติเขาได้ดีเลย คือไม่เคยพอใจไม่เคยหยุดหาความสมบูรณ์แบบ หรืออาจจะรวมถึงความรู้ด้วยค่ะ
ครับ มีคำพูดอื่นอีกไหมครับ ที่สะท้อนตัวตนเขา
มีอีกคำที่เอ่อทรงพลังมากนะคะ คือใครก็ตามที่ไม่อยากรู้อะไรเลย คือคนที่ไม่เคยมีชีวิตอยู่จริง
โอ้โห คมมากครับ อันนี้คือแก่นของความเป็นดาวินชีเลยจริง
ๆ ใช่ค่ะ คือจิตวิญญาณของความใฝ่รู้ การตั้งคำถาม การเรียนรู้แบบไม่สิ้นสุด
ๆ สรุปแล้ว มรดกที่สำคัญที่สุดที่ดาวินชีฝากไว้ อาจจะไม่ใช่แค่ภาพวาด หรือสิ่งประดิษฐ์ แต่คือเออแรงบันดาลใจในความอยากรู้อยากเห็น การไม่หยุดตั้งคำถามนี่เอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ เขาคือตัวแทนของยุคเรอเนสซองส์อย่างแท้จริงเลย การเชื่อมศิลปะ วิทยาศาสตร์ มนุษยศาสตร์เข้าด้วยกัน
ครับ การที่เราได้มาคุยเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลวันนี้เนี่ยทำให้เห็นภาพของอัจฉริยะคนนี้ชัดขึ้นมากเลยนะครับ มันเอ่ออาจทำให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะ ว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับโลกรอบตัวเราบ้าง ที่เราอาจจะยังไม่เคยถามออกไป หรือยังไม่ได้ลองหาคำตอบ
ค่ะ การตั้งคำถามอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนที่ดาวินชีทำให้เราเห็นมาตลอดชีวิตของเขา